กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ Ragnarok Begins นั่นเองนะก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ Side Scrolling นะ 2.5D ก็ผมเห็น title และภาพสวยมากนะฮะ ค่อนข้างแบบสวยเลยแหละครับผม ใครสาวก Ragnarok นี่ไม่ควรจะพลาดนะฮะ เดี๋ยวดู gameplay กันเนาะ ขนาดฉาก title ยังโอ้โห ทำออกมาดีมากนะครับเวอร์ชันนี้ เล่นเกมไปก่อนว่ามันยังไม่ได้เปิดจริงเนาะมันก็จะให้ทดสอบนะครับผม จนถึงนู่นเลยครับผม ประมาณ 20 ตุลาคมเลยนะฮะก็ทดสอบแค่ ไม่กี่วันนะประมาณนั้นนะก็จะมาในเวอร์ชันของ 2.5D เรื่องราวของอาณาจักร100 ปีก่อนเนาะ ก็ มีทั้ง PC นะฮะก็ APK เล่นได้หมดนะฮะ นี่ก็กดตกลงไปนะฮะ เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมผมกด confirm ไม่ได้วะ อ้าว อ๋อ มันต้องกดดูก่อนครับผม2อันบนน่ะ เซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะผม นี่แค่ฉากเข้าเกมก็สวยแล้วนะฮะ ก็เลือกเลยครับจะเอาอาชีพอะไรตอนนี้มันให้เล่นแค่2ใช่ไหม เหมือนมีให้เล่น2ตัว <laughs> เลือกเอาเลยครับจะเอาทรงผมไหนก็มีประมาณนี้แหละนะทรงผม ไป เนี่ยก็มันมี2ช่องเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเพราะเวอร์ชันนี้เราก็ไม่เคยเล่น เหมือนให้สร้าง character ได้สองตัวเลย แล้วก็ ค่อยไปเปลี่ยนอาชีพอะไรประมาณนี้ผมว่านะฮะ เนี่ยฉากสวยนะครับผม ไปดูว่า gameplay จะเป็นยังไงนะครับผม นะฮะเรื่องราว100 ปีก่อนนะ Action RPG ไปลุยไม่ตั้งปุ่มให้เราด้วยนะเราต้องตั้งปุ่มเองนะผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งปุ่มก่อน ก็โหลดค่อนข้างจะ ไม่นานนะฮะ แล้วผม ก็สอน quest นะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเป็น global นะฮะ ก็สอนวิ่ง quest ตามนี้เลยนะภาพถึงสวยเลยฮะผม ดูดิ ภาพฉากคือเห็นฉากหลังไหมฮะต้นไม้ยังขยับได้นะผม อย่างงี้เขายังชั่วหน่อยนะ นี่คนทดสอบเยอะมากนะฮะ ผมเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะว่าภาพสวยขนาดไหนเนาะ ก็เป็น quest มี quest auto ซ้ายมือก็ไม่ได้ยากเนาะ นี่เกินนำมาก็วิ่ง ทำ quest นะฮะดู skill นะฮะ skill แรกรองเท้านะฮะ ไป ให้ทำอะไรไม่รู้ฮะ อ๋อ กำจัดศัตรูห้าตัวนะฮะ skill คือกระทืบลงพื้นนะครับผม อย่างแบ๊วอ่ะ เนี่ยภาพจะสวยเห็นดอกไม้สีชมพูไหม ทำดีจัดนะผม เดี๋ยวตั้งค่าได้ป่ะครับผม จะได้ตั้งค่าเสียงเนาะ กราฟิก ultra ไปเลย sound นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองฟัง เสียง sound ของเกมดูนะผม ก็ทำมาดีมากครับผม นี่ฮะ เสียง sound เสียงอะไรก็โอเคมากเลยนะฮะ คุณภาพครับจออีกแล้วครับท่านนะฮะเกมนี้เปิดจริงคนน่าจะเล่นเยอะอยู่นะ เพราะมันแบ๊วดีครับผม ดูอะแสงธรรมชาตินะครับผม มาสู้กับบอสนี่คือจะสวย อันนี้กระเป๋ามีอะไรครับผมกุญแจนะฮะ ไม่ใช่ดิอันนี้หลอดนะฮะหลอดพลังงาน นี่เปิดออนอัตโนมัติ กล่องของขวัญต้องเลเวล10ถึงจะรับได้นะครับผม โอ้โห skill กระทืบนี่คือแรงจัด <laughs> ดูดิ <laughs> แต่ดูก่อนนะว่า นี่สำหรับสำเร็จ quest แล้วเนาะ เนี่ยมี quest auto อย่างเงี้ยง่ายนะผมเล่นสบาย ใครๆก็เล่นได้ไม่ต้องมานั่งแปลนะให้เสียเวลา อย่าบอกนะสัตว์ขี่ <laughs> ได้ยัง อันนี้เป็นสอนขั้นตอนแรกนะครับผมทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย สอนจู่โจมนะผจญภัย ทำ quest อันนี้เริ่มจะไปจริงแล้วเนี่ย แต่นี้เราโดนบุกนะฮะประมาณนั้นดูดิ เจ้าหญิงหนีเหรอ โดนแซ่ครับ ดอกเดียวหายเลยเรา หลับไปแล้วเรา บาดเจ็บเล็กน้อย ไม่รู้มาหาใครนะ ตะกี้ กองคาราวานของเรานะโดน ศัตรูลุกลานนะครับผม อ่ะ รับคำสั่งไปลุยแล้ว ดูดิครับฉากเมืองดูอะแสง นะฮะแสงและเงานะฮะโอเคอยู่เลยนะฮะ อันนี้ไม่ทราบใคร โอ้ให้น้ำยาขวดใหญ่มาด้วย อย่าบอกนะไฟกันนะ <laughs> เอาแล้วครับประตูมิติเปิดแล้วนะผม อ้าวอยู่ๆใครวะเนี่ยมา <laughs> ใครครับเนี่ยมาทำไมเนี่ย วิ่งไปสอบถามก่อนคุณมีปัญหาอะไรกับทางเราหรือเปล่านะฮะ อ้าวว่าแล้วไอ้เชียว ไม่รู้ใครนะฮะอยู่ๆก็มานะฮะ skill ปาหินใช้ได้ไหมวะ ทำไมเอากระทืบกับปาหินได้นะเนี่ย มันมีบอกว่าจะใช้อะไรนะฮะ อันนี้ใช้เวลาแค่ cooldown 3 วิเอง อันนี้เป็น10เลย อันนี้เพิ่ม ATK นะครับผม กับ MATK ไว้ก่อนนะฮะทำตามที่เขาแนะนำดีกว่า ไอ้เหี้ยเรามาปกป้องคนนี้หรือเปล่าวะไอ้พวกนี้จะมาฆ่าหรือเปล่านะ ดูครับดูครับดูฉากโอ้โห โอ้โหเวอร์ชันนี้ตื่นตาตื่นใจมากนะผม ขนาดผมไม่ใช่สาวก Ragnarok ขนาดนั้นนะเพราะว่าผมเล่นแต่ turn-based เนี่ยผมว่ายังโอเคมากนะผมเนี่ย ต่อสู้ปีศาจเต็มเลยครับผม โอ้โหปีศาจตั๊กแตนเนี่ย สงสัยต้องไปช่วยชาวบ้านเนี่ย เลเวล5แล้วนะฮะ เลเวล10น่าจะมีของขวัญให้นะฮะ นี่ครับเราให้เราใส่ดาบแล้ว อ๋ออัปเกรด ไป ลุย เนี่ยลุยตั๊กแตนนะผม ใช่ปะ อ๋อให้ไปเก็บของ มีคนแย่งเราอ่ะ ดูดิ ได้แล้วหนึ่ง ก็เล่นง่ายครับมันเป็น side scrolling เนาะซ้ายกับขวา ไม่ได้แบบเป็น open world กว้างอะไรมากมายนะ quest ก็อยู่ตรงเนี้ยประมาณนี้แหละแถวๆนี้ก็ ทุกอย่างทำมาดีครับมีปาร์ตี้มีอะไรเหมือนเดิมนะฮะ เลเวล10น่าจะได้ของแจกจากกล่องของขวัญนะผม น่าจะเป็นอาวุธที่เขาแถมมาเนาะ skill ก็ใช้กระทืบนี่ไปก่อนก็ได้ว่า cooldown เร็วมากนะ นี่มันก็ให้จำ ฆ่าศัตรู15ตัวประมาณนี้เนาะ ราวๆแล้วก็คร่าวๆคุณภาพทำออกมาดีมากครับผม ก็น่าจะชอบแหละขนาดผมยังชอบเลยเนาะ ขนาดผมไม่ช่วยใช้ เล่นพวกแนว Ragnarok เท่าไหร่นะฮะ ผมว่าโอเคทำออกมาดีนะฮะ ก็ถ้าดีจะให้ดีกันจริงเปิดจริงๆก็มีภาษาไทยนะก็จะได้5ดาวไปเลยเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะมาทดสอบกันนะคงจะชอบแหละพวกสาวกแนว Ragnarok เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม